อยู่ที่ศูนย์รถนิสสันบึงกาฬนะครับคนที่สองกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ แล้วก็คุณแม่บัวลีเป็นคนที่มีจิตอาสานะครับช่วยเหลือกิจกรรมชุมชนอย่างสม่ำเสมอนะครับมีการอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีของสังคมนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ลูกทุกคนได้จบการศึกษาระดับ ปริญญาตรีและประกอบอาชีพโดยสุจริตนะครับ
ค่ะสำหรับคุณแม่ท่านที่สองนะคะ คุณแม่ติ๋มชัยสุวรรณนะคะ อายุ ห้าสิบหก ปีนะคะ อาชีพนะคะ เกษตรกรนะคะ การศึกษานะคะ ระดับประถมศึกษาปีที่หกนะคะ มีบุตรด้วยกันนะคะ สามคนนะคะ คุณแม่ก็จะเลี้ยงดูลูกๆนะคะ ด้วยความเอาใจใส่นะคะ ทำให้ ลูกๆนะคะ เป็นคนดีของสังคมนะคะ ลูกๆของคุณแม่นะคะ ได้รับการศึกษานะคะ ระดับปริญญาตรีทุกคนเลยนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ครับท่านที่สามนะครับคุณแม่ลำไพประเสริฐสังนะครับอายุห้าสิบเก้าปีประกอบอาชีพค้าขายจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับมีบุตรด้วยกันสองคนนะครับประกอบอาชีพข้าราชการครูและพนักงานราชการนะครับ ก็เป็นคุณแม่ที่บำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่นและสังคมนะครับเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนด้านการเลี้ยงดูบุตรนะครับส่งเสริมให้บุตรทุกคนได้จบปริญญาตรีและอบรมสั่งสอนด้วยความรักและความเอาใจใส่ครับ
ค่ะ คุณแม่ท่านถัดไปนะคะ คุณแม่วาสนาเสือสานะคะ อายุ ห้าสิบ ปีนะคะ อาชีพเกษตรกรนะคะ จบระดับป หก นะคะ มีบุตรด้วยกันนะคะ สามคนนะคะ คุณแม่เขาจะเลี้ยงดูลูกๆทั้งสามนะคะ ด้วยการสนับสนุนความคิดของลูกๆทุกคนนะคะ ให้การศึกษาที่ดี ให้ทำงานที่ดีนะคะ แล้วก็ ช่วยนะคะ ชุมชนวัดโรงเรียนนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
ห้าสิบแปดปีประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่มีบุตรด้วยกันสองคนนะครับประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับก็เป็นคุณแม่ที่เลี้ยงดูบุตรบุตรเลี้ยงดูลูกๆนะครับด้วยความรักความเอาใจใส่นะครับอบรมสอนให้เป็นคนดีประกอบอาชีพสุจริตนะครับแล้วก็คุณแม่เองยังเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคมแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนๆเสมอมาครับ
คุณแม่อำนวยอันรีดนะคะ อายุ หกสิบเอ็ด ปีนะคะ อาชีพเกษตรกรนะคะ เรียนจบชั้นมัธยม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ มีบุตรนะคะ หนึ่งท่านนะคะ คุณแม่จะเป็นคนชอบช่วยเหลืองานสังคมนะคะ ชอบทำบุญนะคะ มี แล้วก็มีบุตรนะคะ เรียนจบการศึกษาปริญญาตรีนะคะ ขณะนี้ทำงานด้านสาธารณสุขนิติเวชนะคะ ที่กรุงเทพธนบุรีค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
ท่านที่เจ็ดนะครับ คุณแม่นิทยาค่อมปรีนะครับ อายุ สี่สิบหก ปี อาชีพเกษตรกรนะครับ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนประกอบอาชีพเป็นคุณครูที่โรงเรียนเอกชนนะครับ ก็เป็นคุณแม่ที่สร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ เลี้ยงดูบุตรอบรมบุตรให้เป็นคนดีนะครับ และตอนนี้ก็ยังรับเป็นอสมประจำหมู่บ้านนะครับ ช่วยเหลือสังคมนะครับ แล้วก็ส่งเสียเลี้ยงดูบุตรจนจบการศึกษาปริญญาตรีครับ
ค่ะคุณแม่ท่านต่อไปนะคะ คุณแม่ประธานพุ่มมนนะคะ อายุ หกสิบเจ็ด ปีนะคะ อาชีพเกษตรกรนะคะ จบมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ มีบุตรด้วยกันทั้งหมด สาม คนนะคะ บุตรคนแรกนะคะ รับราชการครูนะคะ บุตรคนที่สองประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะ บุตรคนที่สามอาชีพวิศวกรนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็เลี้ยงดูบุตรมาด้วยความรักความเอาใจใส่นะคะ สั่งสอนลูกนะคะ ให้ไม่เอาเปรียบเอารัดผู้อื่นค่ะ
ครับและท่านสุดท้ายในวันนี้นะครับ คุณแม่นิคมเจริญธารารัตน์นะครับ อายุ ห้าสิบสี่ ปี ประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ มีบุตรด้วยกัน สาม คนนะครับ ประกอบอาชีพเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็พยาบาลวิชาชีพนะครับ ก็คุณแม่นิคมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมนะครับ ในงานกิจกรรมของชุมชนต่างๆ มีน้ำใจกับเพื่อนบ้าน เป็นที่รักของทุกคนนะครับ แล้วก็สั่งสอนให้ลูกทุกคนได้เป็นคนดีและจบการศึกษาระดับปริญญาตรีและสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ค่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคุณแม่ทั้งเก้าหมู่บ้านค่ะ จะเป็นการถ่ายภาพนะคะ
และขอ
สำหรับคุณแม่กับ